สวัสดีครับพบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับสวัสดีครับน้องทิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เปิ้ลนะครับวันนี้เรามีเมนูเด็ดนะครับ
สวัสดีครับแม่โก้
วันนี้เรามีเมนูที่เราจะมากินกันโอ้ยนี่นั่งนี้เลย นะครับวันนี้เรามีเมนู เด็ดนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้สั่งที่ Last ไม่ใช่ ฟู้ดแพนด้า
ลาซาด้า
ฟู้ดแพนด้าเออเราก็มีนี่ครับนี่นี่ฮะ
ไก่
ไก่ยอด
มีเมนูไก่
เฮ้ยไก่ทอด
นี่ไก่ไก่ย่าง ไก่ย่างอบอบ
ไก่ย่างบด
อบอบเลย
แล้วก็ มีลาบปลาดุก
แล้วก็มีลาบปลาดุกนี่ลาบปลาดุกนะครับเดี๋ยวจะกินกระเทียมนี่ให้ทุกคนได้ดูด้วย
แล้วก็
แล้วก็มี
ต้ม
ตัวนี้อะไรครับ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้โอ้เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับแล้วก็มีผักด้วยนะเนี่ย
มีผักมาด้วย
ผักนี่เลยอ่ามาข้าวเหนียวอยู่ไหน
นี่
จัดจัดจัดอยู่นี้
เฮ้ยร้อน
ข้าวเหนียวเอาไปน้องทิวเอาไป เอาอันนี้เลย นี่ข้าวเหนียว
อืม
วันนี้ใช้กล้องมือถือกล้องหน้าเลยเนาะถ่ายนะครับก็จะเห็นชัดเจนหน่อย อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะภาพมันสว่างดี นะ มาเอาเลยฮะ ขอใช้มือนะครับ นี่ฮะกินลาบก่อน ลาบปลาดุก ทุกคนนี่ คำใหญ่ๆ อืม อืม
ขอมะนาวแป๊บ เอามะนาวข้าวไป
มะนาวไปทำอะไร
อืม
เอามาราด
กินนี่หน่อย กระเทียม
อืมอร่อย
อืมอร่อยดีครับ ชอบปลาดุก ผักกาดหิน ผักกาดนี่กินเข้าไปในหินเลย ไม่น่าเขาเรียกผักกาดหิน กินเข้าไปแล้วก็เหมือนกับวาซาบิเมืองไทยอืม
เฮ้ย
อืม
มันกิน
อร่อย เวลาเราขยับตัวบ่อยๆมันจะ วุบวับวุบวับเนาะ เนาะ
อืมอร่อย
อืมอืมอร่อยดี ลองนี้ก่อนฮะ ซุปหน่อไม้ แบบอีสานอีสาน นี่เลย นี่ครับ อืม อืมอร่อย อร่อยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับช่วงนี้ก็ work from home ครับทำงานอยู่ที่บ้าน นะครับ ไม่ได้ออกไปไหนอันนี้ก็สั่ง
ลมพัดลมพัด
Food Panda Food Panda นะครับมากิน อร่อยดีครับ ลาบปลาดุกนี่เขา เอาปลาดุกไปย่าง แล้วก็สับใส่ข่าเนาะ นะสับใส่ข่าอร่อยเหมือนกัน จัดนี่หน่อยครับ พริก ภาพมันวุบวับวุบวับ อร่อย
เอาไหม
มันจะอะไร ภาพมันวุบวับวุบวับอ่ะต้องเลยปิดนะ อืม อืม อร่อยครับน้องเทว
กินกินไก่
น้องเทวกินอะไร
ไก่
อร่อยไหม
อร่อย แต่ก็ไม่กรอบเลยอะ
เหรอเป็นไก่ย่าง อืมแต่อันนี้อร่อยครับโอ้เมื่อกี้กัดพริกเข้าไป เผ็ดยันหู
แต่ยังหิวเลย
อืม
อุ้ย
อืมใบนี้เหรอฮะ ใบนี้ ใบบัวบก ใบบัวบกผัก
อืมนี่นี่
อีสานเรียกผักหนอก อืม อร่อย
นี่มันเปรี้ยวๆ เดี๋ยวไอ้หินอื่นมั่ง
อืม
อืม
โอ้ยนิ้วหลุดแล้ว นิ้วหลุดแล้วน้องเทว
อื
สวัสดีครับนะครับทุกคน
ม
ฝากกดติดตามทางช่องรุ่งวราพาเลาะด้วยนะครับ
ยัง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
นะฮะ จัดไป อืม
อืมกรอบ
อร่อยไหม นี่กินกับนี้อร่อย ผักหินผักหินผักกาดหิน
ไอ้หัวเข้าไว้เขาไว้
มันจะมีใบนะ ใบด้วยใบมะตูมหรือเปล่า ใบ ใบมะตูมอ่ะ
หวานไหม ก็จะเอาไปบดดิจะได้เป็นน้ำมะตูม
อืมจะอร่อยฝาดฝาด ฝาดฝาดครับ
อืม
ข้าวเหนียวด้วย
ใช้มือกิน ได้อรรถรสดีกินกับข้าวเหนียว กับข้าวมื้อนี้เป็นมื้อเย็นนะครับ ส่วนใหญ่ ที่เราถ่ายคลิปลงเนี่ย จะเป็นมื้อเย็น <laughs> แล้วก็เป็นมื้อที่แบบ เรากินกันแบบปกติอยู่แล้ว นะครับ แค่มาบันทึกคลิปเฉยๆ มันโฟกัสอ่ะกล้องมันโฟกัสเดี๋ยวขาวเดี๋ยวอะไรพอขยับขยื่นบ่อย อืม อืม
อืม
จำปาครับ กินกระเทียม
อื มข้าวก็เปรี้ยวไปด้วย
กระเทียมก่อนจะได้คึกๆนะพี่ทิว
คือคือครับครับ
เออ ระวังก้างนะ ปลาดุกนี่บางครั้งก็มีก้างนะ
แล้วก็เขาไม่เอาก้างออก
อืม
บางครั้งเขาไม่เอาหัว
อืมอืม อืม
กระเทียม
อืม อืมจับกระเทียมมา อืมเผ็ด หึน
ถูกมะนาวของทิวเปรี้ยว
อร่อยดี ข้าวหมดละ อืมน้องเทียวก็เกิดจะหมดละ ขนาดคนละครึ่งนะเนี่ย
เออ
กินข้าวเก่งกันนะเนี่ย
ทิวก็ใส่มะนาวด้วย
สั่งข้าวมาสามห่อ อืมแสดงว่าอร่อยจริง ให้ซุปหน่อไม้นี่ก็อร่อยนะเปิ้ลเนาะ
อร่อยดี
อร่อย อันนี้ไม่ได้โปรโมทร้านให้นะครับร้านนี้เราสั่งกินประจำพุ่งตรง ร้านลาบอุบล อยู่ตรง ประตูกรุงเทพ เนาะ
ไม่ใช่ซีพีอะอยู่กรุงเทพ
นี่แหละประประประตูกรุงเทพร้านลาบอุบลก็อยู่แถวๆนั้น
อืม
อืม
มันที่จะหมดอยู่แล้ว
อืม คือไปเอาน้ำพ่อน่ะ
เดี๋ยว ฟังนั้นโต๊ะกินข้าวนะ
น้องเทียวน้ำให้หน่อยฮะ
เดี๋ยวลูกแก้ว
ไปหมดแล้ว <laughs> กินต่อครับทุกคน อร่อยดี กินผัก ลาบปลาดุก
น้ำเยอะไหม
อืมมาละ อืมขอบใจขอบใจ
แต่แม่เป็นคนเทนะ
เหรอ ขอบใจมาก กินกัน
พี่เธอเอาเยอะไหม
อืมโอเคเลยครับ โอ้ยคัน มากิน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 กันกินกัน ระวังนะถูกนั้นระวังล้มนะคว่ำนะ ระวังดี กินปลาดุกก่อน อืม
โอ้โห กรอบไหมอ่ะ
อร่อยดีครับ
เปรี้ยวด้วย
อร่อยดี อืม แซ่บคัก อืม อันนี้อร่อยนะแม่เปิ้ลเนาะ ไอ้อะไรนะ ซุปหน่อไม้อืมซุปหน่อไม้ได้เยอะมาก
อร่อยไหม อืม
อืม มันก็เหมือนกับ ซุปหน่อไม้ ยิ่งถ้าเป็นหน่อไม้ที่แบบเอาไปเผาไฟนะโอ้จะอร่อยมาก
ไก่เผาเหรอ
อืม อืม กินกันด้วย กินกับผักด้วย อืม กินเข้าไป สามคนเหมือนเดิมวันนี้
พี่ปายค่ะไปคนนึง
<coughs> โอ้ย ที่ปลายังไม่มา
พี่ปายเขาอยากอยู่บ้านยายแล้ว
อืม เมื่อวานนี้จัด ชาบูกัน
เดี๋ยววันนี้ก็จะทำอีก กินอีกทำอีกกิน
สลับกันกินบ้าง
เนาะ
อร่อยดีครับ
แบบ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 
เอาน้ำมาให้หน่อย
อืมใช้ได้เลยครับนี่ฮะลาบปลาดุก วิธีลาบปลาดุกนะ จะให้อร่อยนะถ้าใครชอบแบบ กรอบๆ ต้องเอาแบบ ต้องเอาไป ไปทอดก่อนครับปลาดุกต้องเอาไปทอดก่อนทอดให้มันกรอบๆเสร็จแล้วมาสับมาสับแล้วก็เอาไป เอาไปปรุงนะใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น ใส่ผักต้นหอมผักชี สะระแหน่เนี้ยใส่ข่า นะฮะ คลุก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 ไปแล้วก็เนี่ยจากนั้นก็อร่อยกรอบ น้ำปลาหน่อย น้ำปลาผงชูรสเนี่ย
มะนาว
อืม
เช็ดมือก่อน
อืมเช็ดเลย
โอ้
เช็ดมือสิ
ไม่อยากใช้ได้ดูดีกว่า
อืม
หวาน
เช็ดมือ มันเป็นโควิดเนาะ มันปรับแสงเยอะลุงทิวขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย อืมมันปรับแสงเยอะเออ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยนไปเยอะ เฉยๆนั่งเฉยๆอย่าปรับไปปรับมา เดี๋ยวแสงมันเปลี่ยน อืมนั่นแหละนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆห้ามกระดุกห้ามกระพริบตา อืม ว่า นั่น อืม อืม หอมดี นี่ อืมอร่อยดีครับ ลาบปลาดุก ไก่ย่างแล้วก็
ไก่ย่าง
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ อีสานวันนี้ กินกับผักสด
บอกกินผักสดเยอะไม่ดี
อืม เอ่อผักหนอก ใบบัวบก
ไม่มีด้วย
อืม
มีคนติดตามแล้วเหรอ
อืม โอเคแล้วเดี๋ยวเรากินกันยาวๆเนาะคลิปปิดดีกว่าเนาะปิดคลิปดีกว่านะครับ ไปแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้ ถ่ายให้จนหมด <laughs> จนจนเรากินเสร็จเหมือนครั้งที่แล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวเรากินกันต่อยาวๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงนี้ก็ ไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับโควิดก็ยัง เพิ่มขึ้นมีผู้ติดเชื้อรายวัน สองพัน คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตทุกวันเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ หลายคนก็ยังไปทำงานอยู่บางคนก็ยัง เขาเรียกอะไร work from home บ้างไปบ้าง นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับแล้วก็ฝากทุกคนนะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วยเช่นกันนะครับฝากกดติดตาม
อืม โควิดหายคนหายหมดเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะ ฝากกดติดตามคลิปในแต่ละวันด้วยนะครับจากครอบครัวของเราครับก็จะเป็นสไตล์แบบ ครอบครัวแบบนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> นี่ <laughs> กินต่อ อืม อืมอร่อยแล้ว
กินนะ
แล้วใครไปกด
แม่เอง
ปิดคลิปให้เรา ไปแล้วครับ